ข้อยยังปึกอยู่ นายพันติ นายพันโทติ รึหยัง อัน ลาวฟู้ด ลาวฟู้ดนี่ อันมีชื่อเล่นบ่จ้า มีบ่ นายพัน นายพัน อ๋อ นายพัน อันเอาขนมไปฝากอันหนึ่งเด้อ อันบ้าน FC ที่แล่นเข้าว่าหั่นล่ะ เอาขนมไปฝากหนึ่งห่อ อ๋อ ชื่อละ ล่า โลล่า โลล่าแม่นบ่ ลูล่า ลูล่าแม่นบ่ พี่อ่านถืกบ่ ลูล่าบ่ สะกดว่าลูล่าบ่ ลอล่า อ๋อ ลอล่าจ้ะ โอเค ลอล่า พี่เอา FC ของพี่เด้อ Sue DK ไปเติม เอาขนมไปฝากอันหนึ่ง กำลังเบิ่งอยู่ ของบ่าวแอร์กะ อันนี้ก็กำลังสิจบกินคลิปไอ้หยังก่อน ข้าวผัดสับปะรดบ่ มาดาม จ้า ไอ้ไก่ปืน ถ้าเจ้ามีเวลาเจ้าเข้ามาขอเพลงพังเด้อ มื้อแลง ข้อยก็ว่าสิลงแล้วคือกันล่ะ เพราะว่ามันได้ชั่วโมงละ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนเนาะ ลอล่า พี่ก็ดูคลิปต่อให้อยู่เด้อ นี่เด้อ นี่ ไอ้ตัว FC แต่เป็นคลิปตัวเก่า เดี๋ยวของบ่าวแอร์ก็สิเบิ่งคลิปที่ลาวลงใหม่ ลาวช่องใดลงบุนี่ ของบ่าวแอร์ ไอ้ไก่ปืน ขอบคุณหลายๆ เด้อ ไอ้ไก่ปืน ขอบคุณจ้าพี่ ยินดีจ้า ยินดี ข้อยจะมาหาเจ้านี่ล่ะ มาดาม ว่าซั่นว่า <laughs> น่ารักสุดๆ เลย <laughs> เพื่อนแท้ ปีหน้า ปีหน้าเด้อก็ได้พ้อกันแล้ว ไอ้ไก่ปืน จั่งใดเจ้าก็ต้องมา เดือนสิงหา เดือนสิงหาไม่ใช่ปีนี้นะ ปีหน้า ไอ้ไก่ปืน ปีหน้าเด้อ ว่าปีนี้ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งมันไวเด้ คราวเดียวเด้ เดี๋ยวก็เบิดปี อันบ่าวแอ แม่นช่องนี้บ่ ช่องที่เจ้าเอามาเบิ่งข่อยนี่บ่ เจ้าลงคลิปใหม่ บ่แม่นนะ เจ้าช่องใดลง เอาช่องนั้นเข้ามาดูบ่าวแอ ช่องที่เจ้าลงคลิปแหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นคลิปเก่าอยู่นี่ ทานข้าวผัดเนื้อสันในนี่ มันบ่มีคลิปใหม่แหม เอาช่องที่เจ้าลงใหม่ว่าหั่นเข้ามาดู ช่องนี้ล่ะครับ ฮะ มันคือบ่ขึ้น คลิปบ่ขึ้นแหม เบิ่งเด้อ เดี๋ยวข่อยสิออกไปใหม่เลย ก็ออกมาแล้วเด้ ก็เบิ่งเด้อ เนี่ย เพราะว่าข่อยสิกดในโปรไฟล์เจ้าเข้าไปเลยแหม บ่มี บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งคลิป 8 นาทีให้ก็ได้ มาชมเจ๊ผึ้งทำเมนูผัดเนื้อสันใน โอ้ เพิ่นเฮ็ดคลิป อันหนึ่งเฮ็ด อันหนึ่ง เออ มาแล้ว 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 เดี๋ยว ข่อยสิไปเบิ้ลให้เลยเด้อ เดี๋ยวสิไปเบิ้ลให้ เมียหลวงจ๋า เดี๋ยวจะไปเบิ้ลให้เลย เดี๋ยวจะไปเบิ้ลให้ เดี๋ยวจะไป